เพราะว่าสั้นนี่มันมันเริ่มเริ่มที่ปรับความยาวได้แล้วเพราะบางทีเขาเขียนให้ปิดปิดหน้าปิดตาเขาแต่บางคนเขาต้องการเลยคิ้วมานิดหนึ่ง อันนี้เขาต้องการเลยคิ้วมานิดหนึ่งแตะคิ้วอ่ะชนคิ้วอ่ะ ก็ทีนี้ก็ตัดซอยเหมือนเดิมแล้วก็ตัดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เชื่อมใส่ แล้วก็ซอยแต่ว่ารองทรงต่ำความยาวมันเยอะ มันใช้อาจจะเป็นรองทรงต่ำซอยด้วยเบอร์หกก็ได้เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่เริ่มซอยไม่ได้ก็ อาจจะต้องซอยมาแบบนี้แบบนี้หรืออาจจะต้องใช้หวีใหญ่ยกขึ้นมาซอยไปซอยไปซอยไปหวีเฉียงแบบนี้สี่ห้าองศาตลอดเวลา แบบนี้หรือใช้มือซอยออกแบบ แต่ว่าใช้มือซอยก็จะเท่ากันนี้นะแล้วก็มาเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งตวัดเบอร์หนึ่งตวัด เส้นที่หนึ่งเอาเอาหมุนมา เส้นที่หนึ่งถือมา เห็นไหมว่าเส้นที่หนึ่งหุ่นตุ๊กตามันไม่มันขึ้นไปสูงเพราะว่าเขาออกแบบมาคนออกแบบหุ่นตุ๊กตาไม่ใช่ช่าง ก็เลยออกแบบว่าให้ให้ตรงนี้ห่างใบหูเยอะแต่จริงๆคนน่ะ วิศวกรมันออกแบบมาต้องผสมมาถามเหมือนกัน คนหนึ่งไม่เป็นแบบหุ่นตุ๊กตาผมต้องชิดกับใบหูแบบนี้ เพราะฉะนั้นการตัดเบอร์หนึ่งก็ต้องแบบมาถึงแค่ตรงนี้เอามาดู ตวัดเบอร์หนึ่งไว้แค่ตรงนี้ ไว้แค่ขอบหูนี่อย่าเลยเส้นอย่าเลยหูนี้ไปเด็ดขาดอย่าเลยตรงนี้ไปเห็นไหมมันอยู่แค่นี้ ถ้าเลยไปเป็นไงไม่ต่ำแล้วถ้าเลยขึ้นมานิดเดียวไม่ต่ำแล้วนะ ลูกค้าถึงบอกตัดรองทรงต่ำไม่เคยได้เลย เพราะมันตวัดเลยไง ตรงนี้ตวัดขึ้นไปแค่นี้ ด้วยเบอร์หนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้ตวัดไหม ตรงนี้ตวัดไหม ไม่ตวัดปล่อยก็มาเริ่มนี่เลย เห็นไหมเนี่ย ก็เหมือนกัน แต่ตรงนี้บางคนก็โอ้โหผู้ใหญ่ต่ำมากต่ำเกินเหมือนอย่างที่เราตัดเมื่อเช้าเนี่ย ตวัดแบบโอ้ต่ำต่ำมากอ่ะต้องดูว่าถ้าต่ำขนาดนี้แล้วมันจะสวยไหมก็ต้องดูนี่ขนาดนี้กำลังพอดีกับตวัด เห็นไหมเนี่ยอันนี้มันต่ำเกินจริงๆก็ต้องมีเนื้อหูอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมมันต้องขึ้นไปประมาณนี้เพื่อให้มันโค้งมนมา ต้องดูโครงสร้างศีรษะด้วยว่าถ้าต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้จะสวยไหม แล้วทีนี้ก็ต้องมาเก็บด้วยหวีใหญ่ เก็บด้วยหวีใหญ่ก็ต้องถ้าเป็นหวีใหญ่ลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเราทรงต่ำถ้าเป็นหวีใหญ่ลักษณะแบบนี้เอาพีชมาลงนี้พีช คือมันต่ำมากอ่ะคือมันต่ำแบบแตะหูเนี่ยถ้าเป็นหวีใหญ่คือปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละเราทรงต่ำปัญหานี้ ถ้าเป็นหวีใหญ่เก็บเข้ามา อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมพี่ ไม่ได้ ตัดทีเดียวมันก็สูงเลย ตัดทีเดียวก็กลางเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแบบ ต้องต้องต้องนอกหู แต่ว่าต้องนอกหูต้องกดใบหูไปนิดนึงอย่างนี้ ต้องอยู่ ต้องอยู่นอกหูแบบนี้ลักษณะลักษณะเนื้อหูต้องไม่ไม่แอนหวีเข้าไปต้องตรงแบบนี้ เพื่อให้มันชนกับหู ตรงนี้ก็เชื่อมขึ้นมาแล้วทีนี้การเชื่อมมันก็ต้องเชื่อมจากนี้ขึ้นไปเกี่ยวกับหูมุมนี้ ลักษณะเนื้อผมจะขึ้นไปเกี่ยวกับหูมุมนี้เข้าใจไหมไม่ได้ไม่ได้แบบถ้าเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อยครับ แต่ต้องเกี่ยวลักษณะแบบแบบ